ในครั้งพุทธกาลมีภิกษุอธิบายเกี่ยวกับวิญญาณว่า วิญญาณคือสภาพที่รับรู้อารมณ์ต่างๆได้ สื่อสารพูดคุยได้ เป็นผู้รับผลของกรรมดีกรรมชั่ว เป็นผู้ที่แล่นไป ท่องเที่ยวไป พระพุทธเจ้าทรงเรียกภิกษุรูปนั้นมาสอบทันที เมื่อได้ความตรงกันกับที่ถูกโจทย์แล้ว ทรงตำหนิโดยการเรียกภิกษุรูปนี้ว่า โมฆะบุรุษ ซึ่งแปลความหมายว่าบุคคลอันเปล่าไร้ประโยชน์ เป็นโมฆะ มีไว้ก็เท่ากับไม่มี จากนั้น ทรงพยากรณ์ว่าการพูดผิดไปจากคำของตถาคตเช่นนี้ จะทำให้ประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมาก คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนัก ที่จะทำความเข้าใจว่า วิญญาณโดยในของขันธ์ห้านั้น ไม่ใช่ตัวสัตว์ ไม่ใช่บุคคล เป็นแต่เพียงสิ่งที่มีกริยารู้ได้ และเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คืออาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นมีอยู่ ส่วนสัตว์ บุคคลผู้ทำกรรม รับกรรมนั้น คือขันธ์ห้าอันประกอบด้วยอุปาทาน ปรุงแต่งเสร็จไปแล้ว ว่าเป็นนี้นี้เป็นนั้นนั้น คำถามก็คือ บุคคลประเภทไหนที่สนใจกรรม วิบากกรรมในขันธ์ห้า คำตอบก็คือ บุคคลที่ยังมีความเห็นในวิญญาณว่าคือผู้รับรู้ ผู้กระทำ ผู้รับผลของกรรม คือผู้ท่องเที่ยวเวียนว่ายไป โดยในลักษณะเดียวกับภิกษุรูปนั้นในครั้งพุทธกาล คำถามอาจมีขึ้นอีกว่า จะมีบ้างไหม บางคนที่ไม่สนใจ ไม่แยแส ไม่อยากรู้ในเรื่องของกรรม และวิบากของกรรมในแง่มุมต่างๆ ภายใต้ความเห็นว่า ใช่ตัวตนในอุปาทานขันธ์ ไม่สนใจ การที่มีที่เป็นแล้วแบบนี้ ว่าเกิดจากกรรมนี้นี้ในภพโน้นๆไม่แยแสแก้กรรมในภพโน้นๆที่ส่งผลอยู่นี้ด้วยกรรมนั้นๆไม่อยากรู้ว่าทำกรรมแบบนั้นๆแล้วจะได้รับผลแบบไหนๆคำตอบพึงมีว่า พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ มีอยู่คือ เข้าสู่แล้วในสัมมตนิยาม เข้าสู่แล้วในระบบที่ถูกต้อง เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส คือทางอันเป็นอริยะ ฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ นั่นคือ ยึดมั่นความตามเห็นขันธ์ในส่วนอดีต และยึดมั่นความตามเห็นขันธ์ในส่วนอนาคต พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ผู้ที่ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิแล้วนี้ จะมีความรู้เข้าใจอันเป็นพิเศษเฉพาะ ซึ่งหาไม่ได้ในปุถุชนทั่วไป ทุกข์จะค่อยๆดับไปในทุกๆก้าวบนหนทาง และเป็นผู้ที่จะไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา มีสัมโพธิเป็นเบื้องหน้าที่สุด สังคมพุทธในวันนี้ แม้จะยังมีความเจริญในระบบธรรมวินัยอยู่ก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ยังมีบุคคลในข่ายโมฆะบุรุษ ดังครั้งพุทธกาลนั้น โมฆะบุรุษนี้คือผู้ที่ขับเคลื่อนการกระทำต่างๆ ที่ออกนอกแนวทางของอริยมรรคมีองค์แปดไปเรื่อยๆ และนำพาโลกไป ด้วยระบบคิดที่ปารภขันธ์ห้า โดยความเป็นตน ทั้งหมดนี้ทำขึ้นภายใต้การอ้างถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เราอาจเคยได้ยินการอ้างถึงคำพระธรรมคำสอน ในส่วนของศีลธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติที่ไม่เบียดเบียน อันนำมาซึ่งวิบากอันดีต่อตนเอง และหมู่สัตว์ทั้งหลายโดยรวม อีกทั้งยังเป็นเหตุให้ได้บังเกิดในภพที่เต็มไปด้วยสุขเวทนา ธรรมะในแง่มุมระดับศีลธรรมนี้ ได้ถูกเข้าใจไปว่าเป็นเพียงเครื่องมือให้ได้มาซึ่งความสุขมีประมาณต่างๆ อันเป็นผลจากการกระทำที่ดีนั้น และเพื่อให้มีภพต่อๆไปที่ดีเท่านั้น ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต่อระบบศีลธรรมนี้ เกิดจากการไม่รู้แจ้งแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ ในพุทธวจนะ เรื่องทาน ศีล สวรรค์ เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ในอนุปุพพพิกถาห้า ซึ่งพระองค์ทรงใช้แสดงต่อฆราวาส ผู้ที่ยังมีจิตจมอยู่ในความสุขแบบโลกโลก ยังไม่พร้อมที่จะเข้าถึงอริยสัจได้ทันที ทานกถาคือการให้ การสละ ศีลกถาคือระบบศีลธรรม สัคคกถาคือสุขแบบสวรรค์ กามาทินวกถาคือโทษแห่งกาม และเนกขัมมานิสังสกถา คืออานิสงส์แห่งการออกจากกาม เมื่อผู้ฟังมีจิตอ่อนโยน ปลอดนิวรณ์ นุ่มเบาควรแก่การแล้ว จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ อันเป็นจุดประสงค์หลักเพียงอันเดียว ของการเทศนาแต่ละครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ คือการตัดทอนคำสอนโดยแยกเน้นเวียนวนอยู่ เฉพาะเรื่องของทาน ศีล สวรรค์ ยิ่งไปกว่านั้น หากบวชเข้าไปด้วยกับบุคคลที่ยังไม่พ้นการดำรงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะแบบของสมณะ คือ เลี้ยงชีพด้วยการทำนาย การดูหมอ ดูฤกษ์ และอื่นๆ ทั้งหลายทั้งปวง ที่รวมเรียกว่าติรฉานวิชา ทั้งหมดนี้จึงเป็นเสมือนขบวนการที่ผันแปรธรรมวินัย ให้กลายเป็นลัทธิใหม่อะไรสักอย่าง ที่ไม่ใช่พุทธ แต่อ้างความเป็นพุทธ แล้วนำพาผู้คนที่หลงทางอยู่แล้ว ให้ยิ่งผูกติด พันเกี่ยวอยู่แต่ในภพ อริยมรรคมีองค์8คือหนทางให้ถึงความดับแห่งกรรม โดยตัวของอริยมรรคเองมีแล้วซึ่งการสร้างวิบากอันเป็นเลิศ มีพร้อมแล้วซึ่งอานิสงส์คือการนำไปสู่การสลัดคืนอุปาทานขันธ์ นั่นคือการกระทำกรรมเพื่อให้ระบบกรรมทั้งหมดทั้งปวงนั้นกลายเป็นโมฆะโดยสิ้นเชิง